ทำ
คือเหมือนพออายุเยอะแล้วอะค่ะเหมือนตามันจะตกตกมันดูแบบมันดูแก่โอเคมากมากกว่าที่ตั้งใจไว้อีกคือสวยมากคือ
ปัญหาของคุณปิยวรรณคือในเรื่องของ ชั้นตาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ที่เข้ามาทำ
คือเหมือนพออายุเยอะแล้วอะค่ะเหมือนตามันจะตกตกมันดูแบบมันดูแก่
อ๋อ
ใช่ก็เลยแบบเลยปรึกษากับทางคลินิกอะค่ะว่าถ้าตรงเนี้ยปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างเขาก็เลยแนะนำว่าเป็น
อืม
Foxy Eye น่าจะดีที่สุด
อืม อืมก็คือจะแก้ปัญหาของคุณปิยวรรณได้ตรงจุดกว่า
นะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้ว
ก็ถ้าถามว่าผลลัพธ์โอเคไหมคือโอเคมากมากกว่าที่ตั้งใจไว้อีกคือสวยมากคือชอบแบบว่าคือประทับใจอะค่ะคือพอเห็นรูป before ตัวเองไปอะแล้วแบบโอ้โหคือมันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้เลยคือทุกคนแบบเห็นแล้วคือชมเลยว่าแบบไปทำอะไรมาดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือประทับใจมากๆแล้วก็นี่เป็นการทำน่าจะศัลยกรรมครั้งแรกเลยซึ่งแบบประทับใจสุดๆเลยค่ะใช่
แล้ว นี่เป็นการศัลยกรรมครั้งแรกถามความรู้สึกว่ากลัวไหมคะ
ไม่กลัวเลย คือคุณหมอแบบมือเบามาก แล้วก็ให้คำแนะนำดีมากๆ คือต้องบอกว่าตอนแรกก็กลัวนะคะก่อนมาทำ พอได้ทำจริงๆ คือต้องไม่เจ็บเลย <laughs> ไม่เจ็บตั้งแต่หลังทำทันทีต่อแล้วก็ผ่านมา1 สัปดาห์ก็ไม่เจ็บค่ะ แล้วก็ โอเคมาก ตอนนี้คือปลื้มมาก
ใช่เพราะว่าคือแบบว่าเห็นผลลัพธ์หลังทำแล้วก็คือยอมรับว่าเคแบบคือคุณปิยวรรณเปลี่ยน ตาเฉี่ยวขึ้น
ๆใช่ค่ะชอบ
แล้วก็คือแค่แบบนิดเดียวเองอ่ะมันดูเป็นธรรมชาติอะค่ะ
ใช่ค่ะชอบตอนนี้ก็คือแต่งหน้าก็ง่ายมากๆคือแทบจะไม่ต้องแต่งเลย <laughs> คือตาดีขึ้นทุกอย่างมันก็คือดีหมดเลยอะค่ะตอนนี้
คือ soft ไปหมดเลยเรียกเลยว่าละมุนทั้งหน้าเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะปลื้มมาก
ใช่ขอบคุณคุณปิยวรรณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ก็คือก็ทางเราก็ดีใจเหมือนกันที่ว่าผลลัพธ์ออกมาหลังทำแล้วก็คือแบบว่า มันปังมาก
อืมขอบคุณค่ะ
ยกแค่นิดเดียวเอง
ค่ะ
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ